สวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญธนกันทชัยฮะ
เปรมรุตครับ
ได้ร่วมงานใน Seven Project กันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็
ก็
<laughs>
ดีใจครับผมเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่3ที่ผมกับพี่บุญได้ร่วมงานนะครับผม่
ใช
เนื้อหาของเพลงของเราเป็นยังไงบ้าง
เนื้อหาของเพลงเหรอครับบอกไม่ได้เป็นความลับ
ถ้าบอกก็คือจะรู้
เดี๋ยวมันจะ spoil ใช่แต่เอาจริงๆอ่ะน่าจะได้ฟังก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มอยู่แล้วเพราะใช่เพราะมันจะมีแบบ
จะเปิด
แนะนำตัวละครอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะน่าจะได้ฟังอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่จะมีเพลงออกอาจจะมีเพลงออกมา spoil ให้คนดูก่อน่
ใช ครับผมก็ถ้าไม่เพราะก็อย่าด่ากันเนาะ
อ๋ออยู่แล้ว
spoil character คร่าวๆได้ไหม
อ่ะ
ของบุญก็รับบทเป็นเมฆครับผมเมฆก็จะมี character ที่แบบ เป็นเด็กเรียนใช่แบบใส่แว่น nerd nerd แต่ที่จริงอันนิสัยเขาไม่ได้เนิร์ดขนาดนั้นแต่เขาแบบเหมือนคนเนิร์ดเฉยๆใช่
อืม ใช่
เมฆเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ชอบเปิดเผยความรักของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
อืม อืม ครับผมของผมก็รับบทเป็นบอลลูนครับผมซึ่ง character ของตัวละครจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เงียบๆไม่ค่อยคุยถ้ามีอะไรก็จะเก็บไปคิดแบบไม่ค่อยระบายกับใครครับผม
แล้วพี่บุญปรับลุคไปใส่แว่นชอบไหม
เอาจริงๆนะใส่แว่นถ่ายอ่ะเป็นอะไรที่ยากมาก
เพราะว่า
ด้วยความที่พอใส่แว่นอ่ะผมก็จะรีบแล้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเวลาถ่ายอ่ะมันก็จะ reflect มันก็แบบจะทำไม่ได้มุมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะทำไม่ค่อยได้อ่ะยากอ่ะ
อืมอืม อืม
ใช่
พี่ถามว่าเปรมชอบไหม
เอา
อ๋อเอาเหรอครับก็ชอบน่ารักดีน่ารักดี
เอา
ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาว่ากันมา
เออ น่ารักดีอยากเห็นมุมเขาแบบน่ารักบ้าง
น่ารักทุกวันว้าวอ่ะ
อะไรนะฮะ
เขาทำอะไรกันอะไรก็น่ารักหมดแหละ
เนี่ยชงมาอย่างเงี้ยมีกาแฟอยู่ข้างล่างนะครับไปชงไหม
อ่ะไหนมาอัปเดตเชือกป่านหน่อยเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ได้บทมาเพิ่มมาอีกแล้วฮะ
7-8 ตอนแล้วเนาะใช
7 8 ตอนแล้วครับผมซึ่ง
่ ก็
เอาจริงๆก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับผมอีกไม่นานนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่
ใช่
ทางผู้ใหญ่เขาจัดการกำลังจะเปิดกล้องกันแล้ว
ใช่ ครับผมก็สปอนเข้าได้นะฮะผมก็
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
ยิ่งสปอนเข้าเร็วเท่าไหร่เราก็จะเปิดกล้องเร็วเท่านั้นใช่ครับผมก็ตอน
ใช่ครับผม แล้วเราก็จะมีทุนสร้างซีรีส์ที่มากขึ้น
ถูกต้องก็ตอนนี้แบบเราได้อ่านบทแล้วถึงตอนที่เรา7-8เนาะประมาณนั้น
ซึ่งบอกเลยว่าบทแบบผมอ่านเสร็จปุ๊บผมเจอพี่บุญวันต่อมาผมบอกพี่บุญบทดีมาก
ดีมาก จริงบทดีมาก
อยากเล่นมาก
ดีมากนี่คือยังไง
ไม่นะ แอบถามเนี่ยเราเนี่ยไม่นะ
บอกนิดนึง spoil นิดนึงดิ
ไม่แต่มันก็ มันพี่แกะเขาก็อัพลงในนิยายในไอ้นี่แล้วนะของเขาใช้เชือกป่านก็จะ
ใช่
ดีมากดีมากคือ love scene ดีมาก
คล้ายๆกัน
ไม่ผมหมายถึงว่า <laughs> ตัวบทดีมากความสัมพันธ์เขาเรียกว่าจุดที่พีคดีมาก
ใช่ ใช่
เปรมมาอัปเดตเรื่อง fan meet หน่อยจ้ะ
ครับผม เป็นยังไงใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมเต้นครับผมตอนนี้ก็เก็บการโชว์ไปเกือบหมดแล้วเหลือแค่มาประกอบร่างกันทีเดียวครับผม
ขอสัก18
เอออย่าเลยพี่อย่า
แล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นพี่บุ๋นในงานไป
ไม่มีหรอกครับ
ไม่เห็นนะจริงๆเขาโทรมาผมก็บอกไม่ไปไม่ไปติดงานไม่ว่างเลย
ใช่ พี่บุญไม่มาหรอกครับ
ใจเย็นไป
อ๋อ
มาโตจะไปเปล่าต้องไปสิ
ฮะ ไปอยู่แล้วบอกขนาดนั้น
แล้วบุ๋นจะเตรียมตัวยังไง
นะ มันก็
เป็นรอนั่งดู
ใช่ไปนั่งดูเฉยๆครับผมก็ไปหาไปดูเขา
แล้ววันเกิดเปรมที่ผ่านมานี้มีของขวัญอะไรให้เปรม
ของขวัญเหรอรอวันที่
มีที่ดินครับผมเดี๋ยวเขาจะโอนโฉนดมาให้ผม <laughs> แล้วก็รถอีก10 คัน
โอ้ยเดี๋ยว
ก็ตอนนั้นเขาบอกผมอะไรผมก็โอเคได้ครับพี่ดีใจด้วยเอ้ยดีใจมาก
ไม่การเหลืออะไรให้เลย
<laughs>
เห็นพี่บุ๋นบอกพี่บุ๋นเล่นหุ้น รักใครให้หุ้นหรือเปล่า
ฮะอ๋อฮะ
รักใครต้องซื้อหุ้นให้หรือเปล่า
โอ้ยกำลังปรึกษากันอยู่เลยว่าจะลงหุ้นจริง
กำลังคุยกันเรื่องหุ้นอยู่เลยตะกี้เลย
เมื่อกี้ กำลังคุยเรื่องหุ้นพอดีแบบอยากลงหุ้นอะไรอย่างงี้ใช
เอออยากล่องเล่นหุ้นบ้าง
ทำไมพี่บุ๋นเปย์ใหญ่อย่างเลยอ่ะ
ไม่เล่นด้วยกันครับผมเล่นด้วยกันผมก็ใช้เงินตัว
ใช่
ลงทุนร่วม
เองเปิดด้วย
ใช่ลงรวม
แต่คนละหุ้นกัน
คนละพอร์ตกัน
ลงทุนร่วมแหละได้แล้ว
คนละพอร์ตกัน
คนละพอร์ตกันใช่ครับ
ครับผม
มีอะไรฝากถึงแฟนๆไหม
ก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานที่ออกมาเรื่อยๆอยากให้ทุกคนแบบอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะเพราะว่าเปิดดู
ใช่
IG Twitter ตอนนี้ก็มีแต่เราที่แบบเข้าไปอัปเดตงานตลอดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบงานเราค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ก็คือแบบอะอย่างบุญกับเปรมเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วก็คือไม่ว่างเลยก็คือแบบทำงานทำงานทำงานทุกวันไม่ฮอต
ผม
<laughs> ไม่ฮอตเลย
ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วผมที่แบบไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ก็แบบทำงานทุกวันก็พยายาม save ร่างกายฮะ
แต่ ก็ดีใจที่มีงาน
ใช่ดีใจดีใจฮะจ้างได้ครับผมต่อให้จะ
ดีใจครับ
แฟนๆบอกว่าอยากให้เปรมอ้วนขึ้น
ตุยก็ได้
เอ้ยพี่ผมแบบพยายามแล้วนะแบบ
ไม่จริง
จริงๆไม่
พยายามเลยกินคลีนเลย
พี่บุ๋นต้องดูแลหน่อยนะ
เรามัน
โอ้ย ไม่แต่ช่วงเนี้ยเขาซ้อมหนักด้วยความที่เขาเต้นทุกวันซ้อมเต้นทุกวันมันก็ burn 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 ไปเรื่อยๆกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่ แต่ผมบอกเลยนะผมกินเยอะมาก แต่ว่าแบบซ้อมเต้นด้วย
ด้วยความที่ใช้เยอะมันก็ต้องกินเยอะอะไรแต่แบบมันก็
อืม
burn ออกเยอะเหมือนกัน
แล้วมีคนบอกพี่บุ๋นช่วงนี้กินคลีนด้วย
เริ่มเพิ่งกลับมา
โอ้ย เขากินแบบอกไก่ปั่นนะเมื่อวานเขาแบบ
เพิ่งกลับไปกินวันก่อน
ทำไมเรารู้เยอะจังอ่ะ
ผมอยู่ด้วย
เคยอยู่ด้วยกันเพิ่งกลับไปกินวันก่อนใช
ทำงานด้วยกันไง่
เพราะว่าแบบ หน้ามันอ้วนไม่ไหวแล้ว <laughs> หน้ามันบานออกก็เลยแบบ
ไม่แต่มีคนบอกว่าแต่พี่บุ๋นน่ารักแล้วนะแต่เปรมต้องอ้วนขึ้นมาให้ทันนะ
หรอ
มันถ่ายรูปง่ายครับตอนนี้
จริงอย่างบุญอย่างเงี้ยบางมุมก็ไม่รอดนะเพราะแบบมันอ้วนอ่ะถ้าเกิดถ่ายเสยอย่างเงี้ยก็คือไม่รอด
<laughs> รอด
หล่อไหม
หล่อ
ชอบไหม
ชอบ
โอเคจบ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
ไม่พี่บุญดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมามีแก้มเนี่ยก็จะดูเป็นอีกแบบนึง
อ่ะ
ใช่
ไหนบอกชอบตอนด้ายแดงมากกว่าตอนผอมๆแบบ
ไม่หมายถึงว่าลุคตอนด้ายแดงไงที่เป็นลุคเฮวิน
ตอนไหนๆก็
อะไรนะ
ครับ
ตอนไหนๆก็ชอบ
ครับ
โอเค
พิธีกรชงเข้มมาก
เออแล้วก็คือชอบทุกตอนอะไรที่เป็นพี่บุ๋นชอบหมด
อ่า มาชอบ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 
โอเคแล้วก็เตรียมลงหุ้นธุรกิจ เล่นหุ้นเป็นแบบสร้างอนาคตร่วม
เออก็แบบเป็นที่ปรึกษา
ศึกษากันอยู่ใช่ครับผม
ปรึกษาผม
ใดๆก็คือเปรมลงโอเค ตามนั้น
ครับ
โอเคไม่แกล้งเราค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
พี่แกล้งผมมากเลยอะ
อินเสิร์ตค่ะ